สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีสลวยล้ำ แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ สำหรับอาการวิงเวียนศีรษะสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ และพบได้จากหลายสาเหตุค่ะ อาการวิงเวียนศีรษะในทางการแพทย์แผนไทยของเรานะคะ เกิดจากการทำงานของลมชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดการติดขัดหรือเรียกที่ว่าลมหย่อนค่ะ นั่นคือลมอุดทังคมาวาตา เป็นลมที่เกิดจากบริเวณช่องท้องนะคะ จะพัดขึ้นสู่บริเวณศีรษะ แต่เมื่อเกิดการติดขัดหรือที่เรียกว่าลมหย่อนทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะตามมาค่ะ สำหรับยาสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ก็มีด้วยกันมากมายหลายชนิด เช่น ชาชงขิง ยาหอมนวโกฏ ซึ่งสมุนไพรทั้งสองนี้นะคะ สามารถช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ หนึ่ง เมื่อมีอาการวิงเวียนศีรษะควรหยุดพักทันที และควรพักในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ สอง หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการนะคะ เช่น การหมุนศีรษะ การสะบัดคออย่างรุนแรง รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถที่กระทันหันเกินไปค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดลมนะคะ เช่น ของหวาน ของเค็ม การงดดื่มเครื่องดื่มชา กาแฟ แอลกอฮอล์ และงดการสูบบุหรี่ค่ะ และ สี่ หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการนะคะ เช่น การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ การดื่มน้ำน้อย และความเครียดเป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยและอยากซักถามเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพร สามารถติดต่อกับแพทย์แผนไทยใกล้บ้านได้เลยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึงสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ